อาร์เซน่อลเล็งดึงแข้งเป้าหมายแมนยูเสริมทัพ ปืนใหญ่อาร์เซน่อลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังลุ้นแชมป์โดยมิเกล อาร์เตตากุนซือของทีมที่มีข่าวว่าจะปล่อยนักเตะถึงสามรายในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็เตรียมวางแผนเพื่อเสริมแกร่งให้ทีมในฤดูกาลถัดไปโดยสกายสปอร์ตสื่อเยอรมนีรายงานว่าอาร์เตต้าสนใจดึงไลอัน
ที่มี ราย ให้
กาเวนเบิร์ชกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีที่โด่งดังกับอาแจ็กในชุดลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเข้ารอบลึกถึงรอบรองชนะเลิศก่อนแพ้สเปอร์โดยปัจจุบันเจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาเยอรมันสื่อดังกล่าวยังให้ความเห็นว่าการย้ายทีมมีโอกาสเกิดขึ้นสูงหากอาร์เซน่อลต้องการตัวกองกลางดัชรายนี้จริงเนื่องจากตั้งแต่ย้ายซบเสือใต้เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเจ้าตัวได้สัมผัสผืนหญ้าเพียง ยี่สิบหก นัดทำได้ หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์เท่านั้นบวกกับอยู่ในช่วงวัยที่กำลังสดใหม่จึงอาจทำให้ต้องการโอกาสลงเล่นที่มากกว่านี้ประกอบกับแดนกลางของอาร์เซน่อลในตอนนี้มีนักเตะที่เข้าเลขสามเป็นส่วนใหญ่หากไม่รวมมาร์ตินโอเดการ์ดและเอมิลสมิธโลทำให้อาร์เตต้าอาจเสริมนักเตะในตำแหน่งกองกลางเพื่อแผนการทำทีมในอนาคต นอกจากนี้สื่อยังวิเคราะห์ว่าสไตล์การเล่นของกาเวนเบิร์ชนั้นสไตล์คล้ายกับจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเฟเดริโกบันเบเดกองกลางทีมชาติอุรุกวัยของสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งหากได้ย้ายมาอยู่กับอาร์เซน่อลในฤดูกาลหน้าจะทำให้ทัพปืนใหญ่มีโอกาสในการสร้างสรรค์เกมรุกที่มากขึ้น
มีส ของ
อย่างไรก็ตามอดีตแข้งอาจากรายนี้ยังมีโอกาสตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากมีข่าวพัวพันมาตั้งแต่ช่วงปี
เต
สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาอีกทั้งอีริกเทนฮากกุนซือทัพปีศาจแดงก็เคยเป็นนายใหญ่คุมอาชุดลุยทะลุถึงรอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก่อนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยอาจทำให้กาเวนเบิร์ชเบนเข็มไปเลือกอยู่กับแมนยูไนเต็ดได้เช่นกัน
แจก ซึ่งก็ ที่